โอ้ออกมาได้ดีครับเนจินครับ แต่ขวัญใจนี่ก็ต้อนรับด้วยแข้งนะครับ
เดินบุกเดินตะลุยเลยครับเนจินชาฮินฟาครับ
เป็นประเภทรถถังอิหร่านครับเดินอย่างเดียวครับชนไปเรื่อยครับ
จับปล้ำตีในยังไม่ได้ครับ โอ้โห
โอ้ สวยครับหมัด 1-2 ขวัญใจแม่มีหักศอกสั้นครับโน้มตี
พูดถึงความรวดเร็วความสวยงามของอาวุธนี่อยู่ที่ทางขวัญใจสอตะวันรุ่งนะครับ
ดูครับขยับขยับ นี่ครับมีขยี้ศอกด้วยขวัญใจครับ โอ้ข้างล่างตีข้างบนศอก
แต่ว่าหน้าตายังใสนะครับเนจิน
อ้าว
โอ้โหหมัดขวาเต็มๆ
ยังไงครับโดนป้ายหน้าครับเนจิน
โอ้เริ่มหายใจแรงเลยครับเนจิน
แม่กำมานบอกอย่าเกี่ยวเชือกครับ โดนแข้งของขวัญใจเข้าไปอีกครับ หมัดเข่า โอ้ยชักจะยุ่งแล้วครับเนจิน
อ้าวแม่ยืนตัวแข็งแล้วครับเจอเข่ายืนตัวแข็งแล้วครับเนจินชัยอินฟา ลากมาตีโน้มมาลงมาไหม เริ่มหายใจยาวเลยครับเนจินชัยอินฟา
โอ้ อยู่ที่ขวัญใจแล้วครับแบบนี้ โอ้อาวุธนี่ แม่นกว่าคมกว่าหนักกว่าเห็นได้ชัดเลยครับขวัญใจ ยังกัดฟันบวกหมัดครับเนจิน
เริ่มจะช้าลงไปเลยนะครับเนจิน เจอหมัดอีกแล้วต่อยลำตัวโอ้โหแล้วขวัญใจมาดีนะครับลำตัวสลับใบหน้า ขึ้นหน้าครับตามด้วยเข่า
โอ้ยฟันยางชักจะคับปากแล้วครับเนจิน
ฟันยางไม่ได้ขยายนะครับฟันยางเท่าเดิมครับ
หายใจไม่ทันนะครับ โอ้ขวัญใจเนี่ยอาวุธสวยงามจริงครับดูครับ ยกเสียบ แทงเสียบยัดไส้ปักศอกอุ้ยกระทุ้งเข่า โอ้ออกอาวุธแต่ละอย่างนี้เนียนตามากครับขวัญใจสอตะวันรุ่ง
เป็นเนจินชัยฟ้าครับ
แต่ขวัญใจไม่ถอยครับสาวมาสาวคืน
โอ้โห
แต่สังเกตจากการออกหมัดนะครับ ขวัญใจดูจะ มีประสิทธิภาพมากกว่าครับ เนจินนี่ยังออกในทรงว่ายน้ำครับ
โอ้โหจะถีบหน้าครับเข้าไปรวบ จะโน้มลงมาตีครับเนจินไม่ยอม แรงยังมีขืนอยู่นะครับช่วงต้นยก ถีบไว้ครับขวัญใจ โอ้โหต่อยขวาเต็มๆหน้าครับ บูก็ได้บุญก็ดีนะครับ
นี่ครับดูลักษณะการถีบขวัญใจครับมาแบบในลักษณะปลายเท้าจิกอะครับ จุกนะครับ สักครู่เป็นถีบแบบลักษณะเฉียงเฉียงครับโอ้โห ถีบได้หลายแบบจริงๆครับ
โอ้โหยับซ้ายเข้าหน้าขวัญใจก็เอาคืนทันทีครับ
โอ้เนจินจะแก้ปัญหายังไงครับ โอ้กลายเป็นเป้านิ่งเป้าเคลื่อนที่ให้ขวัญใจเลยครับ นี่ครับค่อยๆบรรเลงครับขวัญใจ โอ้ต้องนับครับ
ก็รับเยอะจริงๆเลยครับ ถือว่าให้โอกาสได้พักแล้วครับ
อ่ะ เรื่องหัวใจไม่ต้องถามครับสู้อยู่แล้วครับเนจิน
กัดฟันฮึดอีกเฮือกนึงครับเนจินชัยอินฟา ขวัญใจก็ไม่รีบครับต่อยไปตามจังหวะ ก็เอาแบบชัวร์ดีกว่าครับ ไปอีกหนึ่งชุด
เสียบตี โอ้เสียบแบบเสียบยัดไส้นี่ก็ทำได้ดีครับขวัญใจ หายใจดูระบบการหายใจของเนจินครับ
คิดช้าทำช้าแล้วครับเนจิน
เตะครับขวัญใจ ถอยครับดูครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเนจินชัยอินฟาครับต้องเดินเข้าไปแล้วครับแล้วไปลุ้นเอา
โอ้ เดินมาก็แหมขวัญใจมีแข้งรออยู่แล้ว เนี่ยสาวหมัดแบบไม่หวังผลยากครับเนจิน
โอ้โหขอยืนข้างเชือกแล้วครับตอนนี้เรี่ยวแรงน่าจะหมดแล้วนะครับ
แต่พยายามจะทำศอกกลับด้วยครับขวัญใจ ต่ำไปนิดนะ
ถีบหน้าครับ ขวัญใจก็พยายามดึงให้เนจินนี่เดินออกมาข้างออกมาจากนอกเชือกครับ
โอ้แค่ถีบนี่ก็กระเด็นกระดอนแล้วครับเนจิน โอ้ดู โอ้ แม่แกทำอะไรดูง่ายไปหมดครับขวัญใจ ขยับเข้าไปจิ้มหมัดแล้วก็เตะแล้วก็ถอยฉากออกมา เนจิน โอ้โห
ขวัญใจก็ดูเหมือนว่าจะผ่อนแล้วนะครับ อยากจะให้เนจินเดินเข้ามาบ้าง ขวัญใจเองก็ใช้แรงไม่ใช่น้อยนะครับ ไปขวาเข้าไป
นี่ โอ้ทีมงานก็เชียร์เนจินครับกองเชียร์บอก เอาหน่อยครับ โอ้เนจินบอก เต็มที่ครับ
ไม่เข้าเลยครับ เข้ามาก็เจอแข้งขวาวนออกไปครับ เนจินขยับมานี่ ต้องฝ่าด่านแข้งเข้ามาครับ
แหมแกเตะซ้ายแล้วก็ถีบตามนะครับขวัญใจครับทำเนจินนี่เข้าไม่ถึงตัวเลยครับ โอ้ยังทำอะไรขวัญใจไม่ได้เลยครับยกนี้ครับเนจิน
เริ่มมาวิ่งไล่แล้วครับช่วงปลายยก
อ่ะ
<laughs> บอกให้ขวัญใจเดินเข้ามาบ้าง
ใจบอกได้ครับ <laughs> เตะไปสักทีหนึ่งก่อน
ปลายยกครับตอนนี้
ตวัด
โอ้โห
โอ้ทำอะไร โอ้
ขวัญใจเองก็ใช้แรงไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ว่ายังกล่อมเนจินไม่ลง
หาครับขวัญใจสอตะวันรุ่งครับ คว้าชัยไปได้แบบสบายๆครับ ก็ถือว่าเก๋ากว่าครับ